4-5 ทุ่มนี่ติ
ส่วนที่มาฮอดวัดนี่เนาะ
แม่น
4-5 ทุ่ม
ออกจากบ้านก็
ไป ยังบัดนี้
อัน
เนี่ยไปน่ะ
คืนเมื่อบ้าน ไปอันเฮ็ดธุระเทิงไปส่งหลานไปโรงเรียนนำ
โอ
เทิง้ไปเฮ็ดธุระนำไปแล้วก็เลยปู่ฤาษีเลยชวนมาว่า
ครับผม
เป็นห่วงลูก
โอ้เป็นห่วงไม่ขี้
เป็นห่วงแม่ชี เพราะว่าอยู่นี่กำลังมีชื่อเสียงมีดัง
เออ ยัน
คนฮักมีคนซังมีว่าซั่นว่า
ครับผมอืม
ก็ย้านคือว่าล่ะเนาะพ่อแม่ความเป็นห่วง
อืม
มันอยู่กลางโคกกลางป่าว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนั้นเมื่อคืนนี่มาฝันต้องเสียบขอนสิแกล้งได้พ่อบุญ
เอ้าเมื่อคืนนี่ฝันบ่
มานั่นละว่าอันที่แรกๆเว้นนอนบ่หลับเด้ เพิ่งมันห่อนต้องยุ่งกับหลายเนาะมันมาฝันขอนสิแกล้งฝันว่าคือจัง
ครับ
อยู่โรงเรียนอยู่บ้านเป็นงานเป็นบุญพระป่าว่าซั่น
อืม
เป็นบุญพระป่าแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลย อันเอิ้นแม่ไล่มานำแน่ว่าซั่นมาร่วมอันร่วมบุญนำหมู่แน่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอิ้นมากินโต๊ะกินนำมากินข้าวนำโรงเรียนเขาเจ้าจัดเป็นงานพระป่าซั่นคนมาหลายหลาย
ครับ
มีผ้าถุงสินเป็นพื้นเป็นนี่มีแต่ตู้งามๆแล้วเอาให้แม่ไล่นำแน่ให้ไว้เพิ่นใส่ลำถวายว่าซั่นว่าซุ่มคู่ซุ่มหยังว่าซั่นให้ความฝันก่อนที่แกล้งเนาะ
ครับ อืม ครับ
บัดนี้ก็เพิ่นก็เลยให้ไปเรียกเอาก็เรียกเอาน้ำเพิ่นมาใส่สุดแต่งตัวลำถวาย คือยังเด็กน้อยลำถวายเป็นงานเป็นอันนั้นแหม
อืม ครับ
อันนี้แหมอันเป็นคือจังเขาเจ้าจัดทำพิธีอย่างในโรงเรียนแล้วก็ให้ลำนะ เด็กน้อยก็เลยขึ้นไปลำน้ำเด็กน้อยว่าซั่นในความฝันเนาะ
ครับ
บัดนี้บ่จะลงมาเขาเจ้าก็เลยถามเลขในความฝัน ผัดบอกเลขล่างตัวเดียว ด้วยจังปูมาจำหมูว่าล่าง19ตัวเดียวนี่น่ะ
อื
มันบ่ต้องซื้อตัวอื่นหรอกซื้อ19ล่างว่าซั่นว่าแต่ว่าเป็นปูองค์ไหนเพิ่นก็บ่บอกแต่ว่ามาซ้ำใส่หู
ม ครับผม
ในความฝันน่ะนะ มัน
19ตัวเดียว
ซื้อ19ล่างตัวเดียวว่าซั่นแล้วว่า
อืม
กันนี้บัดนี้ก็เลยเอ้า19จังได๋ปู่คือบอกอันหมู่เพิ่นไปหลายตัวอยู่ อันใดก็สร้างว่าซั่นว่า
อืม
อันปู่บอกให้ซื้อ19ล่างตัวเดียวเด้อว่าซั่น
ครับ
ในความฝันนั่น ก็เลยว่าเอ้าหรือแม่นเพิ่นสิมาย้ำเลขไม่ชี้บ่159เนาะ
ครับผม 159
59มันดังแห้งมันอาจจะเป็น519จังซี่เป็นไปได้
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นว่าแต่ว่า19มันสิมาล่างซั่นเพิ่นบอกนะ
ครับผม
ถ้ามันออกตัวนี้ก็คนทั่วโลกก็สิมีโชคอยู่ดอกเนาะมันตรงกันกับเลข
อืมสิมีผู้ได้โชคได้ชัยหลายอยู่ละ
มันก็สิตรงกับเลขไม่ชี้รถแห่รถแม่ไล่ 9103ตอนแห่นาคนะ
ครับผม
คนก็ถามหลายอยู่ได้เลขทะเบียนตัวใดก็บอกว่า9103
อืม อืม
นั่นล่ะมันก็มาตรงกับเลขของไม่ชี้159เนาะ
ครับผม
มันก็อยู่ในจำนวนนั้น
ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นว่าอย่าไปเล่นตัวอื่นให้เล่น19ล่างเด้อว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ยปวดภายลูกหลานโลดให้19ลูกหลานก็สิบอกซุป FC ซื้อดอกค่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เลยว่าจังซี่ดอก
ครับ
นั่นล่ะแล้วบอกให้เน้นย้ำ 19นั่นนั่นความฝัน
ครับ โอ
เขาเลยฝันว่าได้ร่ำถวายฝันว่าเขาเจ้าเรียกสุดให้มาได้แน่ให้เพิ่นได้ร่ำถวายว่าซั่นก็เลยใส่สุดเป็นสีเขียวพุ่นเนาะปานพระอินทร์
้ ครับ ครับ
ขึ้นล่ำถวายน้ำเด็กหน่อยสั่นล่ำถวาย
อืม ครับ
อยู่โรงเรียนเป็นผ้าป่าแต่ว่าได้ไปกินข้าวน้ำพระเจ้าเด้
ครับ
พระเจ้าจัดเป็นโต๊ะจีนสั่น ถ้านั้นได้กินข้าวเลขมันก็สิว่าเขาอยู่น่ะแต่ว่าไม่ได้ขอย้ำเน้นเลขที่ไม่ได้หลวงปู่ศรีโทเนาะก็037
037
38 3859มันก็มีในจำนวนกันเนาะตรงกันกับของปู่ฤาษีอินดำอยู่เนาะ
3859 นี่บ่
037
นี่นะ 037
037เขียนไว้ด้วย
03มันก็มีตรงกันกับของปู่ฤาษีอินดำเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็37ก็ตรงกันมี 03 37แล้วก็มี91ก็ตรงกันกับทะเบียนรถไม่ไล่9103
เขียนไม่เลย อืม
นั่นล่ะมันก็ตรงกันอยู่สำหรับของปู่ศรีสุโธก็เน้นย้ำให้ก็คือ037หรือ730สิก็ได้
เดี๋ยวเขียนนะ แล้ว ครับผม
38แล้วก็ 59
มีช่องว่างอยู่
เดี๋ยวเขียนจักเบิดจังครับ
แต่ว่ามี FC โทรมาหาไม่ไล่หลายคนเด้
แป๊บนึงนะ
ครับ
ฝันเกี่ยวไม่ไล่ฝันว่าไม่ไล่เอาน้ำผลไม้มาแจกหมู่ว่าซั่นว่าซั่น
อืมครับ
เอาแจกผู้นั้นแจกผู้นี้ว่าซั่นว่า เลขไม่ไล่สิเขาผู้ใดบุว่าซั่น FC โทรมาว่านเนาะฝันว่าฝันเกี่ยวไม่ไล่ฝันว่าไม่ไล่เอาน้ำผลไม้มาแจกหมู่วุ่นวุ่นวุ่นอยู่ว่าซั่นว่า
ครับผม ครับ
แต่ว่าสิเขาแต่สิตัวใดว่าซั่นเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเมื่อคืนมีปู่มาเน้นย้ำอีกนะคือว่าให้ซื้อ19ล่างนั่นล่ะ
ครับ โอ้ แต่ว่าในส่วนเลขไอ้ปู่ศรีสุโธเพิ่นก็บ่ได้มาเปลี่ยนมาแปลงอิหยังคงที่เหมือนเดิม
ก็ฝันว่าได้ ก็ตัวเก่าบ่แต่พอ แม่นคงที่เหมือนเดิม 037 38แล้วก็59แต่ว่ามันมีข้อแม้เฮาอาจจะเล่นอัน730สิก็ได้พอเล่นเข้าไปก็มา
มีแต่ ครับผม
ถ้ามันมา ถ้ามา0นี่ไม่ไล่มักเด้อมี30มี20ไม่ไล่มักถ้าติด 0แม่นจ้ะมีเท่านี้ค่ะมักคันถ้า0มา
คันติดศูนย์ติ อืม
ไม่ไล่มัก
แล้วก็เมื่อสักครู่
ผู้สั่งเน้นพิเศษตัวใดบ่นี่แม่ไล่
19 19ล่างเพิ่นว่า นี่ไปซื้ออีหยังตัวอื่นแล้วมาซื้อ19ล่างตัวเดียวซั่นเขาบอก
อื ม
ในความฝันเมื่อคืนนี่มันมาบอกก็ว่าโอ้หูเมียคิงมากเลยก็เลยมาเว้าสอนให้แม่ขี้ฟัง
ครับ
แม่ขี้เอ้ยซื้อไป19 <laughs> ปูมาย่ำคักย่ำแน่แต่ว่า19
อืม
ถูกไหมคะแม่
19 19ล่างเป็น6ก็ได้เด้
อืมเอา
เนาะ
เป็น 61
6กับ 9 ตัวเดียวกัน19
กัน
16สิก็ได้เด้
เอา 16
ให้เฮาสลาดเอาก็เพิ่นนะ
ครบไหมคะ
แมนแมนแมน
บ่ต้องออกหยังดอกเลขออก16อยู่นี่ล่ะ
19 16
016อยู่นี่
นี่นะ <laughs> วันก่อนที่แกงปูว่า19แล้วแต่ว่าเฮาก็กันไว้เนาะเขาว่า16ปัจจุบัน6 กับ9ตัวเดียวกัน
ครับผม มันก็เปลี่ยนไปได้เนาะ
ฝันคักอีหลีได้นี่19ปูบอกย้ำคักอีหลีเด้ออันนี้ไม่ไล่ฝันก่อนสิแกงค่ะ
ครับผม เห็นแล้วครับ
ฝันก่อนสิแกง19ว่าปูว่าสิเป็นอย่างหยังสื่อล่างล่างตัวเดียวเลย19สั่นปูว่าแต่ว่า 16นี่เฮากันไว้สิดอก <laughs> มันมา 6 6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ อืม
เอาละสำหรับเลขปู่ศรีสุโธกะ037แต่ว่าแม่ไล่ฝากให้730นำแน่
งวดก่อน70เก่าตรงๆนี่
ตรงๆ70เพิ่นให้
ตรงๆล่างพร้อมนี่
แม่นเพิ่นให้ล่างตรงๆเลย
งวดนี้สิบ่เป็นคืองวดก่อนซะบ่19สิบ่ออกตรงๆซะบ่คือใด
ก็บ่แน่ก็บ่แน่จ้าบ่ว่าก็บ่มีหากเอาก็บ่ถือ
เนาะ งวดก่อนให้ 70ตัวเดียวออกกันเลยเด้
แม่น แม่นให้ล่าง 70 ให้เจาะล่างพร้อมแล้วเนาะ
ข้างล่าง ครับ ครับผม
แล้วบ่ให้ขึ้นบน แต่ว่าเกือบถือ3ตัวแล้วคือกันบนแล้วให้ 018เนาะ
ละ ครับ ครับผม
ถ้าเป็น016นี่เข้า3ตัวเด้
แม่น
ครับ
เอออันนี้เพิ่นผิดตัวเดียวงวดก่อนนี่
พลาดสองแต้ม
อันนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้เด้อ แม่ไล่ก็ให้แฟน FC มื้อนี้เป็นมื้อโชคลาภให้เป็นมื้อได้เงินได้รับทรัพย์รับโชคมื้อนี้
มือ มือโซกมือหมัน
ให้แฟน ให้แฟน FC ทุกคนก็ให้รวยๆทั่วประเทศทั่วโลกจังไดก็ได้ ให้ได้มีเงินมีทองได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานร่วมบุญเฮ็ดทานเฮ็ด ถวายบูชาให้ปู่ให้ย่า
ครับ
อันเฮาเฮ็ดมีโชคลาภก็อุทิศบุญกุศลให้เพิ่นเวลาเฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ครับ
ปู่ย่าทุกพระองค์นั่นล่ะบ่ว่าปู่อือลือปู่ศรีสุโธ
ครับผม
หรือปู่ไผ่หรือปู่ย่าสมรย่าอามอนหรือปู่ในต่างๆนั่นล่ะก็อุทิศบุญกุศลให้เพิ่นได้รับส่วนบุญ
อืม ครับ
คือเฮามีโชคนำเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นมีพลัง
ครับผม
งวดต่อไปเพราะว่าคันเพิ่นบอกเลขถือเฮาพลังเพิ่นก็ลดเด้บารมีเพิ่นก็ลดเด้เฮาต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดให้เพิ่น
อืม อืม ครับ อืมต้อง
คือคนเฮาล่ะถ้าเมียเฮาก็ต้องกินน้ำโคกน้ำนั้นเสริมพลัง เราต้องเสริมบุญเสริมบารมี
อืม
ตั้งตอนนี้ก็ทั้งวัดป่าดงนะเพิ่นกำลังสร้างประตูโค้งเนาะ
ครับ
เอาล่ะกำลังเพิ่นกำลังสิสร้างประตูโค้งค่ะได้เฮ็ดก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานร่วมสร้างเฮ็ดบุญประตูโค้งน้ำเพิ่นน้ำแน่
ครับ
กระทั่งไม่ไล่กะ สร้างหอประทับปูอยู่สร้างเสาสร้างเหล็กมาแล้วได้พ่อบุญ
โอ้บ่
อยู่บ้านแม่นจ้ะที่สร้างหอประทับปูเพราะว่าอยู่ในบ้านมันนี่นะมันเป็นจุนจานเนาะอยู่ในเฮือน
โอ้กำลังที่ อืมอืม
FC ก็คงสิเห็นดอก
เฮ็ดใจบัดเฮ็ดหลังบ้านบ่
อันมองทั้งหลังบ้านพ่อบุญเฮ็ดเป็นห้องส่วนตัวเพิ่นเลย
อืม ครับผม
นั่นล่ะอันค่าโศกหมานก็สิเฮ็ดบุญนำไม่ไล่ก็ค่อยว่ากัน
อืมอ๋อดีอยู่ดอก
<laughs> ให้โชคให้หมานก่อน
ครับผม
<laughs> แล้วแต่ปัจจัยเฮาสิเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหนาไม่ไล่ก็บ่ได้ว่า
อืม
แล้วแต่ สิโอนมาร่วมบุญนำ
ครับผม
เฮาบ่ได้เรียกร้องดอก นั่นล่ะ
แต่ว่าหลักๆตอนนี้ก็คือกำลังเฮ็ดประตูโขงอยู่ทางวัดดงนะเพิ่นเนาะ
แมน แมนแมนจ้ะ แมนจ้ะ อัน คันสิโทรมาหาไม่ไล่ก็ได้เบอร์โทรไม่ไล่เด้อ 061 072 6897 เบอร์โทรไม่ไล่ค่ะ
อืม ครับ เอาอีกจักรอบได้ไหมไร
061 072 6897เป็นเบอร์โทรไม่ไล่ค่ะโทรมาหาไม่ไล่โดยตรงก็ได้ค่ะ
อ่า ครับผม ครับผม
สิถามเรื่องอิหยังก็ได้เรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็ได้เด้อค่ะเด้ออันบางเทื่อช่อง YouTube เพิ่นยากเด้เพิ่นค่าถ่ายคลิปเพิ่นบ่มีเวลาสิรับFC ปานใดอันนั้นพ่อบุญเฮาข้างเทื่อถ้าถ่ายคลิปยุงสิกะ
เรื่องเพียง
รับโทรศัพท์กับบ่หวาดบ่ไหวโทรมาหาไม่ไล่โดยตรงได้ค่ะเบอร์โทรไม่ไล่ก็061
ครับ ครับผม
072 6897ค่ะ
ครับผม
เอาล่ะยังไง
คันสิโทรถามเลขแม่ไร่ก็โทรหาแม่ไร่โลดต่อไป
จ้าจ้า จ้า
เออ
อันจังไดก็ให้แฟน FC มื้อนี้คอยรวยๆกันปังกันสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ
วันนี้ก็ที่สรุป
จ้า
ให้ FC กันนะในส่วนของตัวเลขปู่ศรีสุโธ งวด วันที่16พฤศจิกายน2565ปู่ศรีสุโธยังคงเดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลง
คงเดิม อันนี้เป็นงวดที่สองปูไห่แต่ว่าเพิ่นว่าปูสิไห่สามงวดได้ล่ะเพิ่นว่า
ครับผมครับเพื่อนเดียว
อันนี้งวดที่สองค่ะ
นี่ที่สองเนาะ
แม่นจ้า
สามตัวเพื่อนไหนมา037ซึ่งพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็อย่าลืมซับเอาหลายประตู6ประตูก็ว่ากันไป
จ้า จ้า
ในส่วนเลขล่างปู่ศรีสุโธให้มา38กับ59เพิ่นบอกให้เน้นตัวใดบ่38กับ59ไม่ไร
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเน้นไหมพ่อเพิ่นบ่ได้บอกตัวเน้นก็คือเพิ่นให้มาเป็นแบบนี้แต่ว่าเมื่อคืนมาเขาความฝันเน้นว่าเป็น19แต่ว่าบ่แม่นปู่ศรีโธแต่เป็นปู่ใดบุ
ครับ โอ้ โอ้ครับผม
ในความฝันก็ว่าเห็นเพิ่นแหมมาซ้ำใส่หูไว้ไรนะ
ครับผมโอ้
บอกว่าสิไปยากอีหยังลูกหลานสั่นให้ซื้อล่าง19นั่นน่ะว่าสั่นแล้วว่านะ
ครับผม
นั่นล่ะ
เมื่อคืนนี่ที่มาซ้ำนี่บ่แม่นปู่ศรีสุโธ
จ้า
แต่มาซ้ำว่าเลข
แมน
สิออก19คันอยากได้เงินนี่ซื้อ 19
แมน แมน ให้ซื้อล่างว่าสั่นแล้วว่า
ครับผมให้ซื้อล่าง
<laughs>
แต่ว่าบัดนี้ในส่วน16ที่พ่อพี่น้องเห็นนี่ก็คือ9กับ6อาจจะเป็นตัวเดียวกัน
แมน ค่ะมันมา16เนาะ
ครับผม ส่วนตัวเนาะไม่ไรเนาะ
จ้าจ้า
อ่ะก็ชัดเจนแล้วในส่วนตัวเลขนะครับก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่ง
จ้า ชัดเจนแล้ว จ้า
ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ้า จ้า
ครับผมเอาคลิปนี้ก็สิรบกวนไม่ไล่ซ้ำนี่แหละครับผม
จ้า จ้า
ขอบคุณไม่ไล่หลายๆครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ